ขอโทษทีบอไดทำคลิปนานนะฮะ ตอนนี้ก็จะมาทำคลิปอันนี้ What the heck? อืม อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะ เป็นคลิปที่สองแล้วก็เป็นคลิปแรกของการ ทำวิดีโอแบบเยอะๆเป็นครั้งแรกนะฮะ นี่เป็นเรื่องที่โคตรดีใจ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  ดีใจเกินไปละ จบแค่นี้แหละไม่มีอะไรทำล้อเล่น เล่นแบบไหนดี เล่นแบบไหนดีล่ะทุกคน ROBLOX เล่นอะไรดี map อะไรดี map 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 อะไร obby ไหม obby พัง tower อะไรเงี้ย สั่งรถไฟเหาะตีลังกา บุกสวนก็น่าสนใจ หรือว่าจะเป็น <laughs> เพื่อสู้กับ Brainrot ดีกว่า Plant versus Brainrot Plant versus Brainrot อืมน่าสนใจมากเลย ร่างกายมันแค่ You have your death wish. I am on this. If no one and I know จะไว้ปีแล้วนะ ไม่ได้เล่นนานเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่ได้เล่นนาน แล้วก็ไม่ได้เข้าแอดมินอบูด้วย มีเลเวลด้วย คล้ายๆกันเลย Hello Hello เป็นว่าไปเล่น เกมอะไรดี มีตัวที่แจกด้วยนะ นี่ตัวนี้แจก แจก กับ ตัวนี้ นี่แจกแจกแจก แจกนะฮะแจก